อันนี้เป็นแพ็กเกจนะคะของม่านบังแดดเข้ารูป เป็นกล่องสีเหลือง สวยงาม เดี๋ยวลองมาดูข้างในกันนะคะว่า มันมีอะไรบ้าง ข้างในจะเป็นถุง ใส่ม่านสีดำ ก็จะมีชุดม่านบังแดด แล้วก็ จะเป็นชุดที่ใช้สำหรับการติดตั้งนะคะ วิธีการติดตั้ง มีคู่มือมาด้วยค่ะไม่ยากผู้หญิงก็ติดตั้งได้นะคะ ก็ดูตามขั้นตอนตามนี้เลย ก็จะมีตัวยึด ตัวยึดเนี่ยมันจะแบ่งเป็นตัว A กับตัว B ตัว A เนี่ยจะมีเขี้ยว ตัว B จะไม่มีเขี้ยวนะคะตัว A นี่สำหรับติดด้านบน ตัว B นี่สำหรับติดด้านล่างนี่นะคะ นี่ก็จะมีป้ายเขียนไว้เลยว่าอันนี้ชุดของตัว B ถุงนี้ของตัว A แล้วก็ในถุงเนี่ยยังประกอบไปด้วยมีแผ่นแอลกอฮอล์แผ่นนี้เป็นแผ่นชุดทำความสะอาดนะคะไว้เช็ดให้ผิวก่อนที่เราจะติดอะค่ะต้องเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ก่อน แล้วก็มีน้ำยา น้ำยา primer ตัวนี้เป็นตัวทำให้มันติด ตัวเขี้ยวเนี่ยค่ะติดกับตัวพื้นผิวของรถได้ดีขึ้นนะคะนี่ก็คือในหนึ่งเซตก็จะประกอบไปด้วยประมาณนี้ ทีนี้การติดตั้งอะค่ะก็ดูตามรูปเลยค่ะง่ายๆตัว A นะคะชุดตัว A ทั้งหมดก็จะติดที่ด้านบนของกระจก ส่วนตัว B ติดอยู่ด้านล่าง นี้เรามาลองติดกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่ม ติดที่ประตูหน้าก่อนละกันนะคะประตูหน้าเนี่ยไม่ไม่ยากเท่าไหร่ ดูจากตามรูปนะคะ อ่า แกะออกมาก่อน พับได้ ตอนติดนะคะก็คือด้านที่เป็นด้านที่มีเอ่อมีแบรนด์ Groovy กับแบรนด์รถเนี่ยนะคะอยู่ด้าน ฝั่งเดียวกันเป็นติดติดเข้าแบบนี้นะคะ จุดที่จะติดสมมุติว่าถ้าเรากะไม่ถูกนะคะก็ใช้วิธีกางออกมานี่แหละค่ะกางม่านออกมาแล้วก็ดูว่าควรจะแตะติดตำแหน่งไหนดี บานหน้าติดไม่ยากมากแล้วก็กะตำแหน่งที่ติดแล้วเพื่อความสวยงามไปด้วยอาจจะเป็นตำแหน่งนี้ ห่างจากราวจับสักประมาณนิ้วนึงแล้วก็อีกจุดนึงก็เป็นประมาณราวจับนะคะด้านบน ด้านล่างก็คือติดติดตามรูปก็คือติดให้มันเอ่อเป็นเส้นตรงทะแยงสวยงามนะเดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันนะคะก็ step ถัดไปนะคะคือเช็ดด้วยแผ่นแอลกอฮอล์ก่อน เช็ดตรงตำแหน่งที่เรากะไว้ตั้งแต่เมื่อกี้นี้นะคะ นิดนึงไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ด้านบนนะคะตรงราวเหล็ก หลังจากเช็ดด้วยแอลกอฮอล์เสร็จแล้วนะคะ เราก็บีบน้ำยา primer เข้ามา ก็คือเรารอดูจนมันแห้งแล้วนะคะ เราก็ไปที่ step ถัดไปได้เลย น้ำยา หน่อยหนึ่งนะคะ ก็เช็ด ตรงบริเวณที่เราจะติดนะคะ ทิ้งไว้สักประมาณสามสิบวินาทีค่ะ มันก็จะแห้ง เดี๋ยวเรามาเริ่มติดที่ตัว A ก่อนนะคะ ตัว A ก็คือติดด้านบน มันก็จะเป็นลักษณะเป็นเขี้ยว เดี๋ยวเราจะแกะแผ่น สาม เอ็ม ออกก่อน ตอนจะติดอะค่ะ ก็เล็งก่อน เล็งให้ติดชิดขอบด้านในนะคะ ซึ่งมันจะเป็นแถบยางใช่ไหมคะ เพื่อ ความง่ายแล้วก็ความสวยงามนะคะ แล้วก็เล็งโดยที่แบบ เอาไปแนบ ติดชิดขอบด้านยางก่อน ปึ้ง พอเรามั่นใจว่ามัน แนบแล้วเนี่ย ก็แปะไปเลย เสร็จแล้วค่ะ อันหนึ่ง เดี๋ยวเราติดอีกอันนึงนะคะ ก็ตำแหน่งที่เราเล็งไว้แล้วเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็การติดก็เหมือนกันก็คือ เราไปเราเล็งที่มันเป็นเล็งด้านในสุดให้ติดขอบยางก่อน มันจะได้ง่ายหน่อยนะคะ เล็งอ่ะ มั่นใจว่าชิดแล้วปุ๊บเราก็ติดเลย ก็เสร็จแล้วนะคะ ติดด้านบน ต่อไปเราจะติดที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็หยิบตัว B ขึ้นมา ทำเหมือนกันนะคะ ตัว B ก็ ทีนี้เราก็เล็งนะคะ เพื่อความสวยงามก็ให้มันเล็งเป็นแนวระดับเดียวกัน โดยที่ วิธีการติดติดเหมือนกันนะคะ ก็คือให้ชิดขอบยางด้านใน ตอนเราวางลงนะคะ ให้มั่นใจว่าเนี่ยเราติดชิด ขอบยางด้านในแล้ว แล้วก็ค่อยติด โอเค เสร็จแล้วจุดนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็เล็ง เป็นแนวทแยงนะ เพื่อความสวยงามนะคะ เราก็กะตำแหน่งให้มันดูแล้วสวยงาม แล้วก็เทคนิคการติดก็เหมือนกันนะคะ คือให้มันชิดขอบยางด้านใน ก่อน เราเล็งค่ะว่ามัน น่าจะเป็นแนวเดียวกัน เราก็วาง ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งนะคะ สมมุติว่าเราหยิบม่านบังแดดออกมาจากหลังรถนะคะ แล้วก็จะติดตั้งก่อนออกเดินทาง ก็คลายมาไม่ยากเอาละ จะเห็นว่าตัวม่านบังแดดเนี่ยค่ะ มันจะเป็นโค้งข้างในจะเป็นเหล็ก เอาไว้เกี่ยวกับตัวเขี้ยวด้านบนนะคะ เพิ่มความแข็งแรงด้วย วิธีการใส่นะคะไม่ยากค่ะ ก็คือนอนใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะวิธีใส่ต้องนอน ตั้งฉากกับกระจกนะคะ แล้วก็ไม่ต้องให้ชิด ไม่ต้องให้ชิดอย่างนี้มากนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะใส่ยาก ก็ให้ออกมาหน่อยนึง แล้วก็กด ปึ้ง กดเหล็กเข้าไปตรงเขี้ยวอะค่ะ สองฝั่ง ปึ้ง แล้วก็ยก ข้างล่างใช้วิธียกนะ เรียบร้อย แล้วก็ดันให้มันเข้ารูป เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ ทีนี้เรามาดูตอนเอาออกบ้างนะคะ สมมติตอนนี้กลางคืนแล้ว เราไม่อยากได้ม่านบังแดดนะคะ วิธีการถอดก็เหมือนตอนใส่ง่ายๆนะคะ ยกขึ้นมา ปึ้ง แล้วก็ตะแคงนอนเหมือนตอนเอาเข้าอะค่ะ เสร็จแล้ว เอาออกไม่ยากเลย ทีนี้มาดูตอนพับเก็บบ้างนะคะ เอาละค่ะ ก็แค่บิด ปึ้ง เรียบร้อย เป็นผีเสื้อน่ารัก เก็บง่าย เห็นไหมคะ จะเห็นว่าจริงๆแล้วการติดม่านบังแดดเนี่ยค่ะ ไม่ยากเลย แต่ว่ามันก็ยังมีข้อควรระวังนิดนึงนะคะสำหรับ รถบางรุ่นบางแบบ อย่างเช่นยกตัวอย่างดูที่ประตูหลังนะคะ รถบางรุ่นบางแบบเนี่ย ความโค้งของกระจกจะไม่เท่ากัน ทีนี้ถ้าดูจากตำแหน่งที่ติดอะค่ะ เราก็จะไม่ควรติดตำแหน่งที่มันโค้งจนมากเกินไป ตำแหน่ง A นะคะ คือ B เนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วติดเหมือนเดิม แต่ว่าตำแหน่ง A เนี่ยค่ะ มันไม่ควรจะติดตรงที่มันโค้งมาก เพราะว่าเราสังเกตจากตอนที่เราใส่เนี่ยเราต้องนอนนอนเข้าไปใส่ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเราตำแหน่งที่โค้งมากเนี่ยมันก็จะมีปัญหาคือว่าด้านหนึ่งที่เป็นตำแหน่งตรงเนี่ยถึงและถึงกระจกและแต่ว่าอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ยมันไม่ถึง แล้วมันก็จะดันเข้าไปยาก คือมันติดได้ค่ะแต่ยาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะลองติดกระจกที่มีความโค้งมากเนี่ย เราควรจะเลือกตรงที่เป็น เส้นตรง อย่างเช่นจุดนี้กับจุดนี้เป็นต้นนะคะ คือไม่ควรจะให้ติดเลยลงมาตำแหน่งที่มันมีความโค้งความเว้ามากเกินไป